แล้วกูอยากมานั่งนั่ง
อ่า
<laughs> ว้าย
เออ
อยากเข้าเฟรมเนาะ
อย่าเข้าเฟรม
เออ
คุณน่ะบอกกล้องแล้ววะ
แกะให้เรากินแกะให้เราซิมเบิ่งกันนะ
อันนี้บอก
ปุ๊ไปแกะ
แม่น
ผูกเข้าไปมั่งยาวอ่ะ
กิน กิน
เข้าไปแกะ
ของฝากมาแต่ปะอันธาตุนะบ่
ได้ แม่นของฝากงาน
ของฝากงานท่า
โอ
ทาส
้
เดี๋ยวไปกับเขามาพี่นี้
คนไป
ไม่ได้ไป
มันไปมือใด
นะ
ไปเมื่อวันจันทร์นะดิ
บ่ได้ไปไสดอก
มันก็เลยไป
วันนี้วันสุดท้ายแล้วบอสเนี่ย
ไหว้พระอีกเพราะว่าเขาสิเบิด
หึ
เมื่อวาน
สุดท้ายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันพระนะ
วัน
สุดท้าย
วันพระเนาะ
อ๋อก็จะจบส่วนพระ
ใช่15 ค่ำ
ภาษาเสียงมันเห่าทำยังไงน่ะ
โอ้ยเห่าไปเลยดิ
เป็นไรหรอกมันเห่าเฉยๆมันไม่ได้ร้องเจ็บปวด
โอ้โหมัน
นี่
ขนมหมกเนาะ
บ้า
เอาไปขนมหมกก็ได้
ธรรมดาละหมามันเห็นคนมันก็เห่าเนี่ย เห่าคนแปลกหน้าติ
มันหอมไป
โอ้แบบว่าเจ้ามาแต่วัดเหรอติ
ไปเลย
บ่
ทอดปลาเนี่ย
กินเลยกัดกินเลย
นึกว่า
นาฬิ
ย่า
ไปวัด
กาโอ้บ่ไปดอกท่าน
กินหมากอยู่ <laughs> ปู่กินหญ้าแล้ว
<laughs> ปูแล้ว
ไปไหน
อืม
แซ่บเบาหวาน
อืมว่าซั่น
กะละแมสูตรโบราณดั้งเดิม
บุญงานหนวดแล้วก็บ้านเพจ
เอ้ย
โอ
เออ
นวลยาว้
แต่เก่าเราคือโกนค่ะ
หมู
มีดโกนบ่มีบ่
เขาไม่ไอ้โกนยังวะ
ไม่มีดี
แน่
มีบัด
บ่บอกนางแหม่มซื้อมาให้
ใบมีดมาทู
มาให้ก็ซื้อมาให้แล้ว
อืม
แต่คือเดียวประเภท
เอา
หมดในแล้วมัน
ทำสายอย่างนี้
ข้าวจะลุย
อืมซื้อใบมันมาเปลี่ยน
อืม
เฮ็ดหยังกินเช้า
โอ้ยปิ้งหมูให้เพิ่นทอดร้ายกับบุกคัก
อืม
อืม
เลย
อืม
เออปิ้งหั่นล่ะมันต้องเป็นน้ำมันปิ้ง
ว่าปิ้ง
เออ
ต้องมาหมักกับปิ้ง
เอา
อืม
แม่น
ปูละมักกินหมู
น่าแซ่บละ
แล้วหมักหมู
อ๋
<laughs> แซ่บ
กินปลาแล้วก้างเอาว่ะ
อ
เนื้อแดงก็บ่มักเด้หมูบัดนี้มักแต่มันๆเด้บาดนี้
แซ่บเลย บ่ เออ
แล้วว่าปิ้งหมูมัน
หมูปิ้งติดมันหน่อย
เบิ่งอันนั้นล่ะบ่เบิ่งใบนัดล่ะบ่
บอก
เดือนนี้เด้หาหมอน่ะ
ไรนัดอีกแล้ว
ๆพอนัดเหรอ
ใช่ เดือนกุมภานะ
กุมภา
หมอนัดเบิ่ง ผักคะน้าผัดใส่หมูกิน
คะน้ามาจากนาบ่
แม่น
แล้วค่อยปลูก
เออ
โอ้
กระเสือ
ย
กำลังงามเลยต้น
ก้านใหญ่แหละ
พันธุ์ใหญ่เนาะ
อวบ
ไป
ผัด
ต้นใหญ่
ก็ได้
ซีอิ๊ว
ย้ายขึ้นมาอยู่
ย่างแค่พัดบ่เป็นที่จังเลย
หึ
แม่แม่มผัดเนี่ย
เอาแม่มาบ่เสาร์อาทิตย์
ผัดใส่ซีอิ๊ว
มา
มา
ขาว
เออ ใส่ตู้เย็นไว้ซ่อมแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
บอก
ใส่ซองพักไว้ซ่อมไว้ไว้ผัดกิน
กินผักอันนี้ดี
หันไปมาเจ้าอ่ะ
ผักไม่มีสารพิษอะไรสักอย่าง
ผักปลอดสาร
บ่ได้นะปลูกธรรมดาปลูกแต่ปุ๋ยขี้งัว
เออ ปลอดสารเด้
บ่ค่อยกินผักพวกนี้
ไปให้เพิ่นอยู่บอกมาเยี่ยม
ย่าอาชีคือเมื่อบ้านดนแท้
ย่าชิเด้ไป
เออ
เขาไปหาหมอนัดเลย
ไปวันจันทร์ย่าชีก็เลยไปตรวจสุขภาพบัดนี้หมอเพิ่นว่า
เหรอ
ลำไส้บ่ดีไปส่องกล้อง
อืม
ไปส่องกล้องก็ยังบ่ทันได้ไปดอกทำใจอยู่เพิ่นว่า
เออ
ย้าน นั่นเด้ถามอสมไทยผ่านมาเลยค่ะเป็นนั่นเรื่องสองกองค่ะ
บ่ ย่านหมอบอกโรคแล้ว ย่านเลยบ่
ย่างเจอหรือเปล่า
<laughs> สงสัย ทำใจก่อน
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวยังบ่ทันได้ไปดอกเนาะ
จั่งซี้ล่ะ
ตรวจสุขภาพ
ถ้าได้ไปหาหมอแล้ว
ขั้นจบก็เป็นเนาะ
ดุบาดนี้
จะพัด
โอ้ยพักคณะคันส่งจังไดเจ้าก็เว้าไป
<laughs> เออ
จังหวะขั้นจบก็เป็นจะดอก
มันต้องอวบเนาะ
คะน้ามันเหมือนกะหล่ำเด้
อุ้ยต้องผักหญ้าหรือเปล่ามาคันส่ง
จะพัดเขาว่า
ก็มันอวบมากเลย
หญ้าต้องปลูก
โอ้ต้นมัน
ผักกาดตีนหมีนะ
ต้นใหญ่จริงๆเนาะ
ไม่มีบอก
อวบมาก
ก้านใหญ่แฮง
เออ
ภาษา
ฮะ
อันนี้คือมะยมที่ไม่เปรี้ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่มะยมหวาน
มะยมฝาด
มันไม่อร่อยเด้เสือมันฝาด
แปลกมากเลยเนาะ
แต่ว่าดกดกดก
ทำพันธุ์มะยมฝาดด้วย
ปีนี้ไม่ดกไว้ปีที่แล้วดกคัก
อะไร
โทษนะผักกาดขาว มะยมปุ้
โอ้ยอ่อนซ้อน
ย
ภาษาจะไปวันไหนอีก
มักโย
ผักกาดผักกาดฮะ
ไม่ไหว ฝาดอย่างเดียวเลย
จะไปนาวันไหน
แล้วมะขามนะมะขามเปรี้ยวหรือมะขาม
เพิ่งจะพักวันนี้เองเมื่อวานก็ แบกไม้เบิดเป็นหยังคือบ่มาแบกไม้ซอย <laughs> ฮะ
จังไดเจ้า บ่แม่นขอยถามเจ้าก่อน มื้อสอยดาวเป็นอะไรได้สอยอยู่บ่
บ่
มันเบิด
ฮะ
ของเบิด
บ่ทัน
ค่อยลงไปคือว่าเห็นเจ้าซะ
เข้าแถวยาวท่านได้ลงไป
เอาไปวัด
เข้าแถวบ่ทันได้ฮอดปุของเบิด โอ้ย
<laughs> เพิ่นว่าไปสอยดาวไปสอยดาวแถวยาวบักยาวหุ่นโอ
<laughs> บ่คุ้มค่าเลยว่ายืนตากแดดเป็นชั่วโมง
้ย ผู้ใด โอ
ได้หมูได้แต่แค่แล้วค่ะเจ้า
้
ลุงเสือให้ลุงเสือ ไปซื้อบัตรให้ลุงเสือ
และสรุปลูกเสือเราไปซื้อไปนี่อยู่ไส
ลุงเสือแล้วเข้าห้องน้ำ
บ้านบางเยี่ยม
พอดีอันเอาปุยางไปรถ
แล้วผักอะไรน่ะ
เราออกมาแล้ว
ละวันอะไรบัดนี้
เราก็นั่งคอกมอกอยู่หั่น ก็ไปซื้อบัตรให้ลาวซอยดาวหั่นแหละ เข้าแถวตากแดดอยู่ชั่วโมงหนึ่งบาดนี้
ไปมุกไปท่าเขาก็ได้ไป
เออ
สรุป ค่อยได้ไปมื้อนะคะ
บ่
กกอกอะ ค่อยกับย่าไปเลย
<laughs> บ่
ฮอดแล้วไปฮอดแล้ว
บักมืดบ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไป ก็อยู่กองแกงๆนั่นแหละ
เออ
ก็ได้
โอ้แสดงว่าย่าบ่ได้มาง่ายบ่
มากับแอนมื้ออื่น
บ่
สิมากับแอนมื้ออื่น
เอาสรุปเลยบ่ไปส่องกล้องเลยบ่
จำใจก่อนยังวะ
โอ้ย
ย่าก็แจ๊แก้วเหนียวนี่คือเลือด
อย่า
ฮะ
เอาไปเป็นเด็ก เจ็บแอวหวะ
โรคเกาเจ้าแล้วย่าเราเป็นไตอยู่แล้ว
เออ
ไตนี่
ถ้า
ไต
เหนียวนี่สีแดง
เออถ้าแมนเป็นเกี่ยวกับไตถ้าว่าเหนียวแดงนี่
จะเป็นโรคไต
แม่น
ต้องมาหันหลั เทื่อมันขึ้นนี่โอ้ย
อ้าวคือบ่กินยาครับ
เจ็บแล้ว
ตะกี้เราก็กินอยู่เด้บ่ได้ไปหาหมอต่อเนื่องคือว่าแหละ
กินน้ำน้อยด้วย เย็นเตือนยาแนะนำเนี่ย
เออกินยาครับตัว
เพราะว่าตอนนั้นที่ แก เจ็บแอวเนาะ เจ็บแบบลุกบ่ได้เลยไปหาหมอว่ากรวยไตอักเสบบ่ตอนนั้น
แน่เป็น ขาว
อืม
เราเป็นไตเด้ยานะ
ไหลลงมะขาม
นั่นแหละล่ะ
ขึ้นได้เสือ
ถามเลย อันนี้เพิ่นสั่นแล้ว
ขามเปรี้ยว
เบี้ยว เอาไปแก้ไว้เนี่ยได้อยู่บ่
มะขามเปรี้ยวไผสั่นเจ้าสั่นบ่
โอ้ย ย่าซี่ก็เอามา
ของเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ
เมื่อนั้นก็เอามะขามมาให้ย่าไปใส่ฮือมื้อน่ะ เมื่อเอามะขามมาให้หนนะย่าไปใส่
เอ้ย นี่มันเจ้านี่ไปวัด
ไปวัด
เออเราไปวัด 2-3 โมงก็ได้จังมาฮอดเรือน
ไปวัด มื้อน่ะเอามะขามมาให้ปู่แล้วก็แกกินมากับย่าดอกจากส่งนักเรียน
เอามาค้ำอัน
เออ
หน่วยแล้วมาเป็นเอาเก็บไว้แล้ว
ผู้ใดโอ้เขาเจ้ามาขึ้นฟันเลยบ่
เมื่อวานนี้ โอ้นี่เด้นี่เด้แก
เออเพิ่นมาห้าน
มาอิหยังมะขามมาได้ใส่ก่อนนะคะ
ใช้
ขาต้มอันนี้นะ
นี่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 
มะขามส้ม
เออโอ้เอาไม่เห็นมะขามเปียก อ่าเต่าน้อย
เก็บได้หลายอยู่บ่เบะได้ซอบหนึงบ่
เก็บจากไหนก่อนเก็บจากต้นนี้นะ
นี่ เสือสั่นเบิ่งดู
มาจากไหน
เอาไม้สุดู มันผัดดกอยู่ยาชีอามาอยู่ว่าใดให้ลุงเสือมาขึ้นสั่นเอาอีก
คือสุกเลยใช่ไหมเนี่ย
สุกแล้ว มะขามเปรี้ยวเด้นี่
ที่เขาใช้ทำมะขามเปียกใช่ไหม
เออใช่
ต้องซื้อตะกร้อมาใส่ตรงปาก
ตัวนี้มันสุกหรือเปล่าเสือ สุกอยู่มั้งเอา <laughs> บ่ยอมลง
แต่โล่งๆน้ำดอกไม้เพิ่งออก
ซอยได้แล้วที่ทางอยู่
ฮะ ใช่ อยู่ที่บ้านโอ้มันออกดอกหลายรอบเลยป้าไทยบ้าน
นี่วันปีนี้ทำไมไม่ออกอ๋อมันเพิ่งจะเริ่มออก
เออ ไอ้ที่ออกรอบแรกลูกมันโตแล้วนะ
เหรอ
เออแล้วมันก็มีรอบสอง
แม่ก้อยก็ซื้อไอเนี่ย ที่เป็นตะกร้อมาไว้มาเสียบไว้ข้างบน
เหรอ
เวลาสอยมันก็จะได้ไม่หล่น
มันตกใส่ตะกร้าใช่ไหม สุกไหม
สุกแล้วเนี่ย
เอาเสือชิมสิ มะขามหวาน
เป็นตะเปรี้ยวแท้สีเนื้อไอ้น้ำตาลอ่อนเนี่ยเป็นตะเปรี้ยวแท้
มันเหมือนมะขามหวานนะ
อันนี้มันเปรี้ยวไม่เปรี้ยวโดมัน
มันกาย
ของยายที่ฝักใหญ่ๆนะมันเปรี้ยวเกิน
กำลังแปรงฟันใหม่
ป้าก็ไม่ได้กินมาสยองอยู่
เออ
สยองมาก
ไม่มากินสมแต่เช้าเนาะ
ละ ทีนี้เราจะกลับไปกินข้าวบ้านภาษาบอกทีนี้เหรอ
นี่ ถ้าตำส้มตำนะ
ตัด อัน
ถ้าตำส้มตำแล้วใส่แค่นี้พอเนี่ยได้ครบหนึ่งเลยอ่ะเปรี้ยวมาก
เออ อันนี้มันเปรี้ยวแซ่บอยู่เด้มันเปรี้ยวๆอมหวานเด้ ลุงเสือไปเฮ็ดงานแล้วก็กินข้าวผู้เดียวล่ะ
เราไปเฮ็ดงานไส
ไปนำหมู่มื้อนี้ เมื่อวานพากันแบกไม้ยูคาขึ้นรถเกือบตายเมื่อย
ไป เฮาไปกินข้าว
แดด
ปะ
แดดแท้
จริงเหรอ
ทำท่า
ลาบหมู ลาบปลา ลาบไก่ไว้
โอ้ อยู่นาน่ะบ่
บ้านภาษา
โอ้ <laughs> ตำแจ่ว <laughs> เออ ตำแจ่วปลาร้า มันเผา มันเผามาแต่ธาตุพนมอยู่บ่ ส้มแท้ปู่เอ้ย สิกินได้บ่
เปรี้ยวสุดๆ เกิดมา
เปรี้ยว โอ้ย ไปม้วนเอาอันใหญ่แท้ มันก็บ่หลุดเลย เอาขวนมันหั่นน่ะ โอ้ย เบิ่งสิต่อยนี่ เฮ็ดบ่เป็นบ่ โอ้ สิได้ให้ลุงเสือมาขึ้นซันอยู่มะขาม อาหารก็ย่าแล้ว เฮาก็ขึ้นแต่ฝั่งนี้ ขึ้นเอาแต่ทางนี้เนาะ บ่ได้ขึ้นซันทาง บ่กล้าขึ้น ข้อยขึ้นบ่ได้ แม่นแล้ว ไปม้วนเอาเบิดเอาโลด เอาแต่ขวนมันตั๊ว อ่าน เอ้ย
เอาภาษา
ลงแต่มะขามสุกขึ้นแล้ว
ไม่สำเร็จ